การก็จะเห็นคนนะคะข้างบนนะคะทำการเกลี่ยนะคะบริเวณ เอ่อข้าวนะคะแล้วก็จะเห็นอีกคันหนึ่งนะคะก็กำลัง เลี้ยวนะคะ แล้วกลับมานะคะไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวกลับมาทำอะไรนะคะก็ที่จะเห็นอยู่นะคะก็จอดบริเวณ จุดนั้นนะคะ จุดบริเวณ ข้างหน้าท้องนานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะหลังจากที่เรามาทำบุญนะคะ โอ้จะเป็น รถนะคะ กำลัง ทำการ เกี่ยวนะคะจะเห็นว่าคันหลังนะคะ คันหลังก็ถอยมาอีกนะคะ แล้วก็คันหน้าก็เดินหน้านะคะ สำหรับ การเกี่ยวข้าวนะคะ ซึ่งนาแถวนี้นะคะก็เป็นนาปังนะคะซึ่งประมาณห้าเดือนหกเดือนก็สามารถที่จะเกี่ยวข้าวได้แล้วนะคะสำหรับนาบริเวณจุดนี้นะคะ หลังจากที่เรามาทำบุญกันนะคะเราก็ได้มาเจอ รถเกี่ยวข้าวนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นคนคุม ข้างๆนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเขาก็ตีหนูกันนะคะ จะเห็นว่า มีรถเกี่ยว สองคันนะคะซึ่ง ตรงนี้น่าจะหลายสิบไร่เลยนะคะซึ่ง จะเห็นว่าบริเวณ จุดนี้นะคะก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็น รถเกี่ยวข้าวนะคะ สองคันนะคะ ตีคู่กันเลยนะคะ โอ้ Amazing มากๆ แล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ก็จะเป็น อีกคันหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้นะคะมากัน สามคันกันเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นทาง ที่เราจะกลับบ้านกันนะคะก่อนกลับบ้านนะคะเราก็แวะมาดูรถเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้น่าจะ เสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้มากันสามคันเลยนะคะจะเห็นว่า รถเกี่ยวข้าวนะคะ ขับแข่งกันเลยนะคะสามคัน คนละเลนเลยนะคะส่วนสองคันนะคะก็ช่วยกันเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็มีคน ยืนอยู่บริเวณข้างๆนะคะ เพื่อที่จะ คอยอำนวยความสะดวกนะคะ โอ้โหจะบอกว่ารถเกี่ยวข้าวนะคะ คันใหญ่มากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอนะคะ ที่ ฉะเชิงเทรานะคะทางไป วัด หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะหรือว่าวัดพีระโชติ ของเรานะคะ ผ่านมานะคะเราก็มาเจอรถเกี่ยวข้าวถึงสามคันกันเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าคันแรกนะคะ มุ่งหน้า ไปสู่
หลังจากที่
ไกลๆบริเวณจุด
เรามาถวาย
ทางนู้นนะคะไกลๆนะคะ
ทานที่วัด โลกนะครับก็ มาเจอรถเกี่ยวข้าวนะครับข้างหลังนะครับ วัดวีระโชตินะครับ
ก็จะเห็นว่า
ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
สามคันนะคะคันที่สามนะคะ
เราเดินไปดูกันนะครับ
คันที่สามนะคะ
รถเกี่ยวข้าว
เห็นคันที่สามนะคะเลี้ยว เลี้ยวเอ่อน่าจะเป็นช่วง ที่กำลัง พักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะจะเห็นว่าคันที่สามนะคะก็กำลังขึ้นถนนกันนะคะ ส่วนอีกสองคัน กำลังขับแข่งกันนะคะอีกสองคัน ที่เราเห็นอยู่นะคะกำลัง ขับแข่งกันนะคะ ก็ทำการก็จะเห็นคนนะคะข้างบนนะคะทำการเกลี่ยนะคะบริเวณ เอ่อข้าวนะคะแล้วก็จะเห็นอีกคันหนึ่งนะคะก็กำลัง เลี้ยวนะคะ แล้วกลับมานะคะไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวกลับมาทำอะไรนะคะก็ที่จะเห็นอยู่นะคะก็จอดบริเวณ จุดนั้นนะคะ จุดบริเวณ ข้างหน้าท้องนานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะหลังจากที่เรามาทำบุญนะคะ โอ้จะเป็น รถนะคะ กำลัง ทำการ เกี่ยวนะคะจะเห็นว่าคันหลังนะคะ คันหลังก็ถอยมาอีกนะคะ แล้วก็คันหน้าก็เดินหน้านะคะ สำหรับ การเกี่ยวข้าวนะคะ ซึ่งนาแถวนี้นะคะก็เป็นนาปังนะคะซึ่งประมาณห้าเดือนหกเดือนก็สามารถที่จะเกี่ยวข้าวได้แล้วนะคะสำหรับนาบริเวณจุดนี้นะคะ จะเห็นว่ารถทั้งสามคันนะคะจะเห็นว่าคันที่อยู่ซ้ายมือนะคะ ก็ทำการหันหน้ามาทางนี้นะคะเพื่อช่วยกันเกี่ยวแปลงนี้น่าจะหลายสิบไร่นะคะเพื่อช่วยกันเกี่ยว ให้เสร็จนะคะก่อนที่จะทำการเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้มาทั้งหมดสามคันกันเลยนะคะ รวดเร็วมากๆเลยนะคะ สำหรับบริเวณ นาบริเวณจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า คันที่เราเห็นนะคะกำลัง ทำการเกี่ยวข้าวนะคะ กลับมานะคะ แปลงน่าจะเป็น หลายสิบไร่นะคะ ซึ่งจะเห็นว่านาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ ก็ ค่อยๆเกี่ยวมากันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับบริเวณ นา ตรง ฉะเชิงเทราตรงนี้นะคะ นาปังนะคะ ก็รถเกี่ยวข้าวก็ ทำการ ช่วยกันนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะ สามคันเลยนะคะ ช่วยกันวันนี้นะคะ จะเห็นว่า ทำการพ่นนะคะ โอ้จะเห็นว่านาบริเวณจุดนี้นะคะ เป็นบริเวณกว้างมากๆเลยนะคะ เราแพนไปดูรถเกี่ยวข้าวกันก่อนนะคะเราให้ดูท้องนานะคะ ว่ากว้างขนาดไหนนะ นี่นะคะ สามคันเลยนะคะ ซึ่งแข่งกันเกี่ยวนะคะ ก็ จะทำการ เกี่ยวกันคนละมุมนะคะ จะเห็นว่าอีกคันหนึ่งก็เกี่ยวอีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีกคันหนึ่งก็ เกี่ยวคนละมุมของท้องนากันนะคะ โอ้ บอกว่า บริเวณ จุดนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ก็ทำการถอยหน้า เดินหน้าถอยหลัง ในการเกี่ยวข้าวแปลงนี้นะคะ จะบอกว่าโอ้โห คือ สามคันนะคะ จะเห็นว่าเอ่อ รถเอ่ออีกคันนึงนะคะกำลังขับไปนะคะ เพื่อที่จะเอาข้าวนะคะ ใส่ไปที่ รถหกล้อนะคะ เพื่อที่จะนำข้าวไปตากหรือว่านำไปขายนะคะ ให้กับโรงสีนะคะ ซึ่งน่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะสำหรับโรงสีนะคะ หลังจากที่ กำลังเอาข้าวไปใส่นะคะที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ก็จะมาเกี่ยวอีกนะคะ จนกว่าข้าวจะเสร็จนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ใช้รถถึงสามคันกันเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าเกี่ยวกันแบบ เกี่ยวกันแบบ รวดเร็วมากๆเลยนะคะ สำหรับรถเกี่ยวทั้งสามคันนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ารถเกี่ยวนะคะ ก็ ค่อยๆขึ้นไปนะคะ ยอดมากๆเลยนะคะ ไม่นานนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ใกล้จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบริเวณ นานะคะ หลายสิบไร่นะคะ ซึ่งมาไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะคะ สามคันนะคะ ก็อีกสองคันนะคะ ก็เอาข้าวนะคะ ขึ้นกับ รถหกล้อนะคะ เพื่อนำไปขายนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์นะคะ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรถเกี่ยวข้าววันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ